เว้าถึงอาชีพช่างทำผม คันว่าช่างร้านอื่นก็แต่งตัวสวยงาม ยืนรอรับลูกค้า แต่คันช่างร้านนี้ก็เบิ่งเด้อ พี้ บุกป่าผ่าดง ตัดต้นกล้วยต้นกอกไปแล้ว ยามมันว่าง เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ น้ำท่วม พาสิพาปลูกผักปลูกหญ้าเอาไว้ขายเป็นอาชีพเสริมนี่ พอได้กินข้าวกินน้ำนำเขา
ออกมาถ่ายคลิป
พู้นทำลายแม้แต่ต้นบักนาวเอาแล้วบัดนี้ จัดการให้มันเบิดซะ อย่าเก็บไว้ ต้นบักหุ่งอะตายแล้วก็เอาออก
บักเขือไปก่อนหมู่
บักเขือฉันจะไปเฮ็ดฉันตาก มาทำมันได้กินหมาก
ลูกยืมมีดผ่าเนี่ย
คิดเสียว่าลดความอ้วนเนาะสาวออกกำลังกาย นี่ไงใครหาไฟแช็กไฟแช็กพี่ จมอยู่ในน้ำดินพี่ ฟันดีๆเด้คันมีเลือดออกมาหยุดฟันเด้อต้นกล้วยนั่น
ถ้ามีเลือดออกมาจากต้นกล้วยก็เย็นนุ้ยขอหวยกันทีอะ
เดี๋ยวพาขูดมื้อแลง มื้อแลง มื้อแลงเอาธูปเอาเทียนมาขอขมา โอ้ย จ้างไป
ตัวหั่นออกไปเลย
จ้างไป อั่น ดายหญ้า ดายหญ้าไร่หญ้า หญ้านาแหน่ค่ะ ค่าแรงบ่เอาหลายดอก เอาคนละจักมื้อละห้าร้อยบ่ ห้าร้อยก็น้อยไปเดะ ฟันให้ขาดเด้ เอ้ย ฟันอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
มันตายแล้วแหม
มันอาจจะฟื้นคืนชีพ
ถากอ่ะ มันเป็นก้อนหินมันถากยากใช้มือดึงมันง่ายกว่า เพราะว่ามันดึงง่าย
เธอ
หืม
มันอาจจะฟื้นคืนชีพก็เป็นได้ตัว
เออซื้อกินของมาคง เนา
เห็นตัวเล็กอย่างนี้แรงเยอะมากเลยอะ
มะละกอปกติเขาปลูกเท่าไหร่สามเดือนได้กิน
อันนี้ปลูกมากี่เดือน
รู้แล้วหนูเข้างานมาหนูเห็นต้นเท่านี้แล้ว
<laughs> เธอมากี่เดือนแล้ว
หกเดือนแล้ว
เออ แสดงว่าไม่ได้กินแล้วฉะนั้นนะ ดีแล้วที่ทำลาย ดีแล้วที่ข้ามา เอ่อ ตัดออกซะ หก น้องต้องการกำลังใจไหม ให้พี่ช่วยไหม มา เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เกรงใจใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
วันนี้ว่างทั้งวันเลย
วางโอเคจัดไป พี่เป็นได้แค่กำลังใจแค่นั้นแหละ เป็นอย่างอื่นไม่ได้
เออก็ดี แค่นี้ก็ดีแล้ว
พี่เป็นพลังบวกให้ ทำตัวไร้สาระ อู้หญ้านี่อย่า อย่าเอาออกเบิดเด้ออีหล่า มันเฮ็ดให้ดินแข็งแรงนะอีหล่า
เอาไม่ต้องเอาออกแล้ว
<laughs>
อกพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อะฝนตก
รู้หรือเปล่าว่าหญ้าเนี่ยมันทำให้หน้าดินแข็งแรง เวลาน้ำมาน้ำก็ไม่ขัง
แผ่นดินไหวแล้ว
โอ้โหน้ำไม่ขังน้ำท่วมอะนะน้ำท่วมนะไม่ขัง
แผ่นดินไหวมานะ แผ่นดินไหวมาแผ่นดินก็ไม่แยก
โอ้
เพราะว่าหญ้ามันแข็งแรง มันยึดเกาะแผ่นดินไว้เป็นผืนเดียวกันเข้าใจไหม
อยากอยากอยากให้เห็นคลิปวันน้ำท่วมมาก
ไม่เห็นได้ไง
สภาพ
ฉันก็อยู่นี่
เหยียบซะ
การทำลายหญ้าเป็นการทำลายพื้นดิน เพราะว่าพื้นดินของเรามันต้องการหญ้า แผ่นดินไหว
ในคอมเมนต์คงบอกว่าพี่พี่คะพี่จะถือทำไมคะพี่ไม่ช่วยเขา
แผ่นดินไหว
พี่จะถ่ายทำไมคะ
แผ่นดินแยก หญ้ามันจะยึดไว้ลูก ยึดดินไว้
เหมือนในคลิปคลิปหนึ่งอะที่เด็กวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ล้มอะแล้วยายแม่ยังถ่ายคลิปอะลูกหลานแจ๋เนี่ยมันล้มมันล้มมันล้มเนี่ยมาช่วยหน่อยแค่คิดตัวเองอะจะช่วยเขาไม่ได้ถ่ายคลิป
การเสียหญ้าที่ถูก ต้องเสียให้สวยๆนะลูก ดินเดี๋ยวดินมันไม่สวยลูก เสียดีๆ <laughs> ลูกเสียหญ้าให้เป็นเป็นหรือเปล่าลูกมาแม่ทำให้ดูแม่เป็นลูกสาวสวน
ยื่นให้แล้ว
เก็บขยะใส่ถุงเอาไปทิ้งเลย เอาแค่ตรงต้นกล้วยพอละ
โอ้ เห็นไหมพอแล้ว คุณแม่บอกแล้ว
อ่ะ หมดแรงแบกสองถุง
หมดแรงแล้วลูกจัดการไป อย่าให้เสียซื่อเรามีแรงอยู่
หนูไม่แรงอยู่
ทำไมเอ
คันหมด่แล้ว
อเป็นมดเป็นผื่นเป็น
แผล
เป็นแผล
แพ้
แพ้แม่บอกแล้ว หนูเป็นลูกคุณหนูลูกไม่เป็นไรจัดการลุย ลูกคุณหนูหรือจะซื้อลูกคนสวนอย่างเราปะ
เอ๊ะถือถุงให้
ผักขมได้นั่นเอาไปกินได้ได้นั่นผักขม
ผื่นแดงหมดแล้ว ผักขม
แมน
ไหนผักขมอบชีสเหรอ
แมน เดี๋ยวเอาไปอบซีด
แม่อยากเอาไปได้ผักขมเลยไม่กิน
โอ้ยอันอันนี้ไปอันนี้มาเจองูออกมาให้จังไงล่ะสู
ไม่เลย
งูขี้กระเดือน คือบ่มีขี้กระเดือนวะกรุงเทพคือบ่มีขี้กระเดือน อุ้ยมีหอยด้วย หอยอีหยังนั่น
มีกบมีกบด้วยนะกบตัวสีดำอ่ะ
เหรอมุกมุกมาจับดูนั่นมันหอยอะไร
ไม่ไม่มีอะไรเลย
มีแต่เปลือกมันเหรอ
ใช่
จับแล้วเหรอ
จับแล้ว
ไหนเอามันขึ้นมาดู
เอาทำไมหน่อยไหน
บ่แมนมันตายหรอบอกโอ้มันบ่มี
โบมันมีหยังเนี่ยว่างเปล่าเนี่ยกรอบๆนี่
มีแต่เปลือกมัน มันตายแล้วค่ะ
มีแต่กบๆแม้กบสีสีดำน่ะ
หอย ไหนกบ
คืออึ่ง